ดอกนี้เหมือนกันเต็มหน้าเหมือนกันหมื่น สวยขึ้น50,000แล้วทุกคน กราบสวัสดีนะทุกคนนะวันนี้ <laughs> ผมรู้สึกว่าผมเริ่มสมองผมเริ่มจะไปแล้วนะทุกคน ที่ผมทำอย่างเงี้ยสมองผมเริ่มจะไปนะ วันนี้มาเจอกับ B0 อีกแล้วทุกคน อาจจะทำตัวติ๊งต้องติ๊งต้องหน่อยนะวันนี้มาเริ่มทุนกับ456นะครับมาเจอกันตอนเช้านะมาเจอกันตอนเช้าเลยมาเจอกันตอน8โมงอีกแล้วนะทุกคน แล้วผมขอเริ่มที่ bet 5เลยนะครับมากับทุน456นะ ขอเริ่มสัก30ไม้นะวันนี้มาเจอกับเกมเศร้าหลินและหลินเศร้านะ มาดูดิเน้นคลำวันนี้มันจะมาให้ผมเท่าไหร่นะ ปึ๊บอุ้ยดอกแรกเข้ามาดอกแรกเข้ามา109 198สวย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  ไปไหลต่อไหลต่อเน้นคำเน้นคำพ่อหนุ่มเน้นคำยังไงพ่อหนุ่มเน้นคำ มันจะมาให้ผมเยอะเท่าไหร่นะทุกคนมาลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้แตกเท่าไหร่นะวันนี้ผมขอแค่ประมาณ 5,000 พอ ผมขอ 5,000 พอนะวันนี้ ขอ 5,000 พอ สวยมาช่วงตอน8โมงเลยอ่ะแบบเช้าๆโอ้โหกำลังแหกขี้ตาตื่นอุ้ยทุกคนดอกนี้376 372เลยเหรอขยับ bet ดีไหมทุกคนขยับ bet 10ดีกว่า ว่านะขยับ bet 10ไป มันจะมาให้ผมเยอะป่าวะ ถ้ามันไม่เข้าสกูตเตอร์ก็ขอให้แบบไหลนอกดีๆอะไรเงี้ย bet 10มันจะมาให้ผมเท่าไหร่วะ เฮ้ยผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะไอเกมเส้าหลินเนี่ย ดูดิว่ามันจะอุ้ยเข้าฟรี ทุกคนเอาอันไหนดี1เอาผมชอบเลข4 1 2 3 4อ่ะ10หมุน10หมุนแล้วกันชอบเล่น4ไง เดี๋ยวไม้หน้าเดี๋ยวขยับ bet ต่อเดี๋ยวขยับเป็น bet 20นะ เดี๋ยวขยับเป็น bet 20เดี๋ยวมันเข้าอีก มาแบบสวยๆหน่อยมาแบบสวยๆหน่อยน้อง10ไม้เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่วะโอ้โห อย่าฟรีดิอย่าฟรีดิ สวย เดี๋ยวผมขยับ bet มันน่าจะเข้าฟรีนะแต่ผมจะเอาต่อไปจะเอาเป็น8แล้วกัน ต่อไปจะเอาเป็น8แล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆนะ แล้วก็สุ่มเลขใหม่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้มา ดูดิไม้นี้มันจะได้ให้ผมเท่าไหร่แต่แบบว่าผมไปฝึกวิชาแบบเส้าหลินมาแล้วว้าอย่างนี้เลยอ่ะทุกคนอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยดอกนี้600ดอกนี้ขึ้นมา600แล้วไปฝึกกับ หลวงพี่จีนมานะไปฝึกกับหลวงพี่จีนมาเลยผมจะขึ้นรูปหลวงพี่จีนให้นะ เอ้ามันเข้าฟรีอีกแล้ว ผมยังไม่ได้ทันกดเลยทุกคน ไปต่อไป8เนี่ยนี่ไงตอน8โมงเอาเรื่องว่ะ ตอน8โมงเอาเรื่องจัดมันมีเกมนึงอ่ะผมจำไม่ได้ว่าเกมชื่ออะไรนะไม่รู้ว่ามันคือเกมอะไรผมเล่นมาแล้วตอน8โมงนี่แหละ แต่ผมแบบว่าจำไม่ได้ว่ามันคือเกมอะไรไงแต่ทุกคนถ้าอยากรู้นะว่าเกมอะไรเดี๋ยวไปย้อนดูได้นะครับผมลงคลิปไปแล้วนี่แหละไม่นานไม่นานทุกคนลงประมาณ6วันประมาณอาทิตย์ที่แล้วอ่ะอาทิตย์ที่แล้วของวันเนี้ย อาทิตย์ที่แล้วของวันนี้นี่แหละ เช้าๆเลย8โมง9โมงมีหมดนะทุกคนอุ้ยไม้นี้มาน้อยว่ะ อย่าเข้าเลยดีกว่าเสียเวลา อย่าเข้าอย่างเงี้ยอย่าเข้าเลยเสียเวลาจะได้แบบว่าไปไม้อื่นนะอุ้ยดอกนี้200สวย สวยไปขยับ bet 30ไปเลยทุกคน ขยับ bet 30ดูดิผมจะได้เท่าไหร่ขยับ bet มาใหม่อาจจะเข้านะทุกคนอุ้ยดูดิสกูตเตอร์มาสวยมากสกูตเตอร์มาสวยมากอุ้ยดอกนี้500อุ้ย สวย สวย ลงพิซิ่งลงพิซิ่งเดี๋ยวผมจะแปะลงพิซิ่งด้วย ก็คือเนนครับนั่นแหละผมแปะลงพิซิ่งอุ้ยสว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 ยน้องสวยน้อง สวยน้องสวยน้อง สวยเอ้ยโหสกูตเตอร์ขัด สวย เดี๋ยวผมนับใหม่ เอา10 20 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 8อีกแล้ว เดี๋ยวนี้ว่ามันจะแตกไหมแต่เมื่อกี้ไม่เข้าเลยนะทุกคน เมื่อกี้มันไม่เข้าให้ผมเลยอ่ะ15ไอ้8เนี่ย8ไม้อ่ะ ไอ้อ้วนสวย ไอ้อ้วนมาอีกสวย สวยก็แย่แล้วอ้วน เอ้ยมาสวย ไอ้อ้วนขาดช่องเดียว สวยอ้วน มีอีกไหม ไอ้อ้วนมาอีกได้ไหมไอ้อ้วนโอ้โหไอ้อ้วนไม่มาเลยว่ะทุกคนสงสัยต้องเอาแบบว่าเนนคำหลวงพี่จีนอะไรเงี้ย ไปไกลโอ๊ตไปอ้วนไปไหลต่อไหลต่อ อุ้ยเผลอๆมันจะเข้าด้วยนะทุกคนเดี๋ยวดูเชิงอุ้ย720เลยเหรอ นั่นเห็นไหม พูดยังไม่ทันขาดคำพูดยังไม่ทันขาดคำเลยเอ้ยเอา6เอา6บ้างเอา6 6 6 3,000 3,000คูณอ่ะดูดิมันจะมาหรือเปล่า ฮะไอคิวปิงอ่ะไอคิวปิงมันจะมาหรือเปล่า ไอคิวปิงเอ้ย ขาดช่องแรก ไอคิวปิงโอ้โหเรียบร้อยคิวปิงโคตรฟรีอ่ะทุกคน เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรของมันฟรีทุกคนของมันฟรีอย่าไปคิดมากครับอย่าไปสุโกโลกายนะ ไปต่อไปต่ออุ้ยคิวปิงโอ้โห มาน้อยว่ะแต่อย่างน้อยก็มาเยอะกว่าไออ้วนแล้วกันนะ ไป bet 50เลยดีกว่าไม่พูดแพร่มทำเพลง ดูดิวันนี้ผมจะได้เท่าไหร่ครับอุ้ยอย่าไหลฟรีอย่าไหลฟรีเพิ่มเป็นอะไรใหญ่ไหลฟรีดิโอ้โหลิ้นพันเลยทุกคน เฮ้ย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  เฮ้ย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  เย็ด อุ้ย 1,400เลยเหรอโคตรเฟี้ยว หลวงพี่จีนหลวงพี่จีนโคตรเฟี้ยวอ่ะเอ้ยไอ้นั่นแม่งเยอะว่ะสงสัยต้องไปเล่นกับมันแล้ว สงสัยต้องไปเล่นกับมันแล้วโอ้ยอ้วนมาทำไมวะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย 2,400ไม่น่าพูดเลยไม่น่าทักเลยไอ้อ้วนมันมาเต็มแถวเลยอ่ะเฮ้ยฟรีดิเข้าฟรีดิอย่างเงี้ยมันต้องเข้าฟรีแล้วปะ ฮะอย่างงี้มันต้องเข้าฟรีแล้วไหม มาดีขนาดเนี้ยมันต้องเข้าฟรีแล้วเปล่า เออโอ้ยไอ้อ้วนขาดแถวเดียวไม่งั้นได้เยอะอยู่ดอกเนี้ย ไม่งั้นได้เยอะแบบ 2,000 3,000 เลยอ่ะทุกคน อุ้ยสวยขึ้นหมื่นแล้วขึ้นหมื่นแล้วเออ เออสวย อ๋อ ดูมันขำดูมันขำ อุ้ยสวย ไปต่อไปต่อผมว่าไหล bet 100ไหมผมว่า50มันน่าจะไม่เข้าแล้วไหล bet 100สัก10ไม้ไป10ไม้อุ้ยเห็นไหมทุกคนมันเข้าฟรีเลย เอาอะไรดีอ่ะเอาอะไรดีอ่ะเอาผมลอง4ไม้แล้วกันลองแค่4ไม้เอาดูดิมันจะมาให้ผมเยอะไหม นี่เป็นไง หลงเด็กหลงเด็ก หลงเด็กเอ้ย อุ้ยว่ามันไม่มาแน่เลยเนี่ยเออมาทรงไม่ดีเลยทุกคน อุ้ยโหถ้ามันเฉียงได้นะ เรียบร้อย160ไปไปไปอย่าไปหยุดอย่าไปหยุดไหลต่อบับบับบับวิ ได้แค่ไม้เดียวเองเหรอเอออุ้ยสวยสวย1,055 ครั้ง ก็1,055 ครั้งผมก็ยังได้กำไรนะไหลต่อดีกว่าทุกคน1,055 ครั้งผมก็ยังได้กำไร500นะ เข้าฟรีเข้าฟรี ลุ้นเข้าฟรีจัดลุ้นเข้าฟรีจัดเออ30ไม้ผมเท่ากับผมเสีย 3,000 อุ้ยเข้าฟรีสวยผมรู้แล้วจะเล่นยังไงให้ได้ทุกคนนี่ นี่นี่นี่อันนี้เลย12ไม้เอาอย่างนี้เลย8ไม้8ไม้4ไม้6ไม้ไม่ได้8ไม้4ไม้6ไม้ไม่ได้เล่น12แม่ง เอออุ้ยนั่นเห็นละเห็นละเห็นละเห็นนะ ผมบอกแล้ว สวยน้อง สวย ขาดช่องเดียวไอ้เวน เฮ้ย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  มีไหลอีกดีไหลอีกดีอย่าหยุดอย่าหยุดเลย5ไม้โอ้โหผมว่า10ผมว่า10มาดีจุดอะไรวะมาดีสุดแล้วนะ10มาดีสุดแล้วตอนเนี้ย แต่ถ้ามันได้อีกรอบเดี๋ยวผมจะไป10แล้ว เออแต่ตอนนี้ยังไงมันก็ได้กำไรที่ผมเสียไปไง มันก็โอเคได้มา600คือแบบว่าไหลในแม่งไม่ดีไม่เฟี้ยวเลยว่ะทุกคน ขออนุญาตเลยแล้วกันขออนุญาตนะครับอ่ะไหลต่อไป เออสวยไอคิวปิง คิวปิงมาอย่างงี้ มันจะแจกไงวะเนี่ยเออ 1,000 สวย ไม่มามันคือแบบมันขาดแถวแรกไงเข้าใจปะเอ้ยน้องสวย ไป10ไป10อย่างเงี้ยต้อง10อย่างเงี้ยต้อง10ไปไปไป เออหลวงพี่จีนหลวงพี่จีน ไป10ไป10ไปต่อไปต่อไปต่อ ไป10ยังไงเออสวยมาแล้วดอกแรก เออสวย สวยอุ้ยดอกนี้ ดอกนี้ 1,700 สวย มีอีกไหมเห็นไหม10มาดีทุกคน10มาดีจัดตอน8 โมงนะ ไม่ว่าไหลยังไงมันก็เข้านะครับทุกคนผมบอกให้ มาสวยๆมาสวยๆหน่อยมาสวยๆหน่อยผมขึ้นมา 16,000 แล้วดูดิวันนี้ผมจะได้เท่าไหร่นะแต่ผมขอสักประมาณ 20,000 ดีปะ ขอสักประมาณ 20,000 อ่ะ ได้ไหมฮะหลวงพี่จีนไปวิได้มา 3,000 สวยครับทุกคน ไปต่อไปต่อนะครับ หลงเด็กหลงเด็ก สวย ดอกนี้ 1,700 500เลยวะ4 200ดีน้องใครไปเล่นเยอะแยะนะใครไปเล่นเยอะแยะเล่นเกินใครแม่งบ้าเล่นวะนั่น200อุ้ยดอกนี้เท่าไหร่ดอกนี้ 5,000 ไหลนอกมา 5,000 ทุกคน ขึ้น 20,000 แล้วผมขอโลภต่อเลยแล้วกันผมขอโลภต่อเลยแล้วกัน ผมขอโลภต่อเลยแล้วกันอีกสักแป๊บ อีกสักแป๊บ 5,600 สวยขึ้น 30,000 แล้ว ขึ้น 30,000 แล้วทุกคนขอเข้าฟรีขอเข้าฟรีได้ไหม ขอแจกได้ไหม ฮะไหนๆผมก็เล่นแล้วเป็น200อ่ะพี่บ่าว ฮะวิดอกนี้ดูทุกคนดูดอกนี้ บัม เท่าไหร่อุ้ย 9,000 รางวัลเมกาเลยนี่เต็มหน้าเลยนะทุกคน อุ้ยพี่บราว พี่บราวพี่บราว มันน่าจะมาว่ะมันน่าจะมาให้ผมว่าอุ้ยดอกนี้เหมือนกันเต็มหน้าเหมือนกัน 10,000 สวยขึ้น 50,000 แล้วทุกคน ขึ้น 50,000 แล้ว สวยพี่บ่าว กด10กด10ต่อเงี้ยต้องกด10ตรงเงี้ยต้องกด10สวย สวยพี่บ่าว ทำไรนี่ ทำพื้น สวยมาเต็มหน้าหูแม่งขาดตัวเดียวแถวล่างนะเมื่อกี้เนี่ยได้หนักอยู่อะถ้ามันมาแถวล่างนะเต็มหน้า จริงผมรวยเลยอะ รับเต็มอะอันนี้ก็รับเต็มแล้วนะ 50,000 เลยนะทุกคนปั้นทุน456นะครับ ทุน456เองนะผมว่าแบบว่าผมจ้าบแล้วเดี๋ยวผมว่าจบไม้นี้เดี๋ยวผมไปแล้วทุกคน ยังไงก็ตอน8 โมงนะครับอย่าลืมนะอย่าลืมเส้าหลินนะครับฝากเส้าหลินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนเลยนะถ้าใครอยากเล่นตามนะทุกคนเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะยังไงก็ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันนะ ผม B0 นะครับอย่าลืมนะ B0 นะทุกคน สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแตนะครับกดไลค์กดแตหน่อยถ้าใครอยากเล่นตามนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยฝากไม่มีขั้นต่ำนะครับถอนขั้นต่ำ100นะทุกคน